เราจะมาปิดหูทายคำเหมือนเดิมนะ แต่จะเป็นพ่อกับแม่ที่เล่น ครั้งนี้มันเป็นการที่แบบว่าเราประกาศศึกกันเลยนะ แล้วเราจะมารู้กันเลยว่าในบ้านใครเป็นใหญ่ ไม่แน่นเลย
เพราะมันไม่แน่นไงนะมันโกงไงไม่ทันไรอ่ะ
ไม่แน่นแล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่ดูหนูก็ทายไม่ถูก
แม่มึงเนี่ยแม่มึงเนี่ย
นาฬิกา
กัญชา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้จะบอกว่าปิดหูทายคำตอนจ้าเล่นกับพี่แจ๊กอะคนแบบชอบมากแล้วคนหัวเราะเยอะมากคนมีความสุขเยอะมากคุณค่ะครั้งนี้ค่ะเราจะมาปิดหูทายคำเหมือนเดิมนะแต่จะเป็นพ่อกับแม่ที่เล่น กติกาแม่
เล่นได้เปล่า เล่นได้เปล่า
ครั้งนี้มันเป็นการที่แบบว่าเราประกาศศึกกันเลยนะแล้วเราจะมารู้กันเลยว่าในบ้านใครเป็นใหญ่โอเคไหมแม่ถ้าสมมุติว่าแม่แพ้เขาแม่ต้องยอมเขานะ
ยอม
แต่ถ้าพ่อแพ้แม่
ต้องไปโรงพยาบาล
ต้องไปโรงพยาบาลโดยไม่
พญาไท
พญาไทนะ
ไม่ต้องเสียตังค์จ้าง
โอเคไหม
เอา
ไม่เอาอะพ่อเอาไงอะเขาไม่เอาอะ
โอ้ยไม่เอาไม่ต้องเลยหรอก เสียเวลา
ใครจะเป็นคนใบ้ใครจะเป็นคนไทย
พ่อใบ้ก่อน
แม่เป็นใบ้ก่อนใครใบ้
พ่อใบ้
เอาพ่อใบ้ก่อนเอาไงแม่
แล้วแม่ใบ้ก่อนนี่แหละ
อะไรเอ่ยอยู่ในนา
ข้าวไง
ปลาอยู่ในนา
มึงไปคนละอย่างกันอะ
แม่อะไรเอ่ยเขาบ้างดิ
อะไรเอ่ยต้นตะคกใบปกดิน
มะละกอ
หัวพ่อ
โอ้โห
มาค่ะคุณขาขออันนี้ดีกว่าเหรียญบาทดีกว่าเรามาปั่นหัวปั่นก้อยดีกว่าแม่เลือกหัวหรือเลือกก้อย
หัว
พ่อ
พ่อก็ต้องเลือกหัว
โอเค ไม่ต้องเล่นเหนื่อยเหนื่อยแม่หัวพ่อก้อยเดี๋ยวเรามาปั่นกันถ้าสมมติออกหัวแม่ใบก่อน แต่ถ้าออกก้อยพ่อใบก่อนโอเค นี่สมัยเรียนนะคะเราก็เป็น
กูจะทายถูกป้าก็ไม่รู้
เราต้องปั่นกันหน่อยแม่หัวนะนี่ก้อยนะหนึ่งสองสาธุแล้ว
สาธุ นั่นแน่ จะไปหัว สงสัยจะไปหัวก้น
หัวจริงๆมาเอาอุปกรณ์มาค่ะเราจะมีหูฟังให้พ่อใส่2ชั้นแล้วเราจะเปิดเพลงดังๆเลย
โอเค
จะมีอยู่3หมวดให้เลือกกอไก่ขอไข่คอควายพ่อเลือกอะไร
เรื่องขอนกฮูกขอนกฮูก
แม่เอาไงแม่เอาไง
เดี๋ยวตีซะ
กอไก่ขอไข่คอควาย
อะไรก็ได้นั่นแหละ
อ่ะงั้นแม่
อะไรก็ได้กูจะไปทายอธิบายไม่ได้ไงอะไรก็ เอออ่ะ มึงเลือกกอไก่ก็เลือกไปขอขวดก็เลือกไป
เรื่องอะไร
อีควาย
เรื่องควายนะ
อีควาย
โอเค โอเคแล้วป้าขายไก่รับก่อนนะ
โห จ้าจ้าเอาตับ10เอาตูด5แต่ยังไม่ได้ไปนะเดี๋ยวถ้าไปเดี๋ยวจะโทรให้มา
ซื้อไก่ให้หมานะทุกคนต้องเข้าใจหน่อยนะคะเลี้ยงน้องหมาอยู่เรื่องของควายนะคอควายคือหมวดจังหวัดค่ะเราเล่นลิเกอ่ะพ่อเราเคยไปจังหวัดอะไรบ้าง
จังหวัดกรุงเทพจังหวัดธนบุรีจังหวัดประจวบ
ธนบุรีไม่มีจังหวัดนะไม่มีนะ
นนทบุรี
นนทบุรีเขารู้นนทบุรี ประจวบพังงาอุตรดิตถ์เชียงรายเชียงใหม่ แล้วก็ไปร้อยเอ็ด
โอเคไปตั้งแต่มีตั้ง77สบายแล้วล่ะ โอเคนะพ่อใส่หูก่อนใส่เข้าไปก่อนอย่างนี้
อันนี้ต้องใส่ให้แน่นๆ
ใส่แน่นๆนะคะอย่าโกงนะคะ ไม่แน่นเลย
เพราะมันไม่แน่นไงนะมันโกงแล้วไม่ทันไรอ่ะ
แล้วอ่ะ
ไม่ทันจะทายเลยที่ผายโกงแล้ว
เฮ้ยมันไม่ดีอะไรเลยวะ เฮ้ยมันไม่ดีอะไรเลยวะเนี่ย
มันโกงไปแล้วเล็บออกมาแล้วนะทางนี้มันออกมาแล้ว
พร้อมค่ะ
ดังเลย
พอดีไหมคะ
พ่อครับ
พ่อคะ
พ่อครับ
มันได้ยินหมดนะมันยัดไปเต็มไม่นั้นหรอก
พ่อคะ
ไก่
พ่อต้องดูปากแม่นะ
ไก่
มีเวลาแค่
อุ้ยหลุดแล้วอุ้ยหลุดแล้ว
เดี๋ยวดีครับ
ไอ้นั่นมันหลุดก็ได้นะมันข้างนั้นมันหลุดนะ
ต้องหมุนหน่อย
อันนี้ก็หลุด
หมุนให้รู้ทะลักถึงกันเลย
เอาสากมาทุบเลยทำไมไม่ได้ยินอะไรเลย
ได้ละ
ไม่ได้ยินเลย
โอเค
ฮะ
มีเวลาแค่1 นาที
1 นาที
น่ารู้ได้ยังไง
มันได้ยินหมดอ่ะ
1 2 3 4 5
อะไรมันเป็นคารูมันไม่ได้ยินหมดอ่ะ
ก็ได้ยินนะ
เออ ว่าที่พายมันได้ยินหมด
พ่อได้ยินไหมพ่อได้ยินไหมพ่อ
มันได้ยินมันแกล้งนะ แล้วจะทำไงมันได้ยินอย่างเงี้ย
พ่อมีเวลา1 นาทีกับ
ตั้ง
1 นาทีกับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
กับ30 วินาทีแม่ก็ใบแค่รูปปากสิแม่ก็พูดเบาๆว่า
พูดเบา
นี่สมมตินะนี่ดูนี่ดูนี่นี่ สมมติชลบุรีแม่ก็ มองแม่พ่อ
มอง
อ่ะเพชรบุรี
ฮะ ฮะ
ไม่ดูหนูก็ได้ไม่ถูก
ไม่ได้ยิน อะไร
แม่มีเสียงใหม่ก็ได้
พ่อต้องตอบแล้ว
ตอบว่า
เอาตอบอะไร
จังหวัดอะไรพ่อ
อันนี้ จังหวัดแพร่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 
แม่มึงเนี่ยแม่มึงเนี่ย
ก็มึงเป็นเรื่องจริงนะมึงไม่ได้สักข้อเลย
แม่น
เอ้า มึงไม่ได้สักข้อเลยพ่อ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลา
โอ๊ยหมดเวลาแล้วหมดเวลาหมดเวลา
ถูกทุกข้อ
พ่อตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้
อะไร
พ่อตอบไม่ได้เลยสักข้อเดียวอ่ะ
อะไร
ก็พ่อพูดเขาบอกว่าเพชรบุรี
อ๋อ
เพชรบุรีจังหวัดไงหมวดจังหวัดไงแล้วก็บอกแพร่พ่อก็บอกแม่พ่อก็บอกแพร่พ่อก็บอกแม่เกมนี้นะคะพ่อคือ0 คะแนนค่ะ
สมมติว่า สามารถนะ
แม่เป็นโอกาสของแม่แล้วแม่จะเลือกกอไก่หรือขอไข่
แม่เลือก กอไก่
กอไก่นะกอไก่นะเดี๋ยวดูกันหมดอะไรของใช้ในบ้าน
รถยนต์
อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะแม่ต้องตอบให้ถูกแล้วแม่ดูปากเขาด้วยโอเคไหมโอเคนะ
สักกระเบือ
น่ะ
แล้วมันพูดเป็นเรื่องเล่นนะสิ
ได้ทุกข้อ
โอเคแม่ใส่หูฟังเลย
ใส่หูฟังเร็ว
อันนี้แม่เป็นคนทายพ่อเป็นคนใบ้นะคะในหมวดของใช้ในบ้านนะคะถ้าเมื่อกี้แม่ใบ้ยังไงพ่อก็ถ่ายไม่ถูกเลย แม่ใบ้ยังไงอะเพชรบุรีอะแล้วพ่อเนาะ
พ่อก็บอกแล้วเพชรบุรี
ไม่มีอะเพชรบุรีอะ
เปิดเพลง
ได้ยินว่ามาดีเลย
แม่ครับ
แม่
แม่ครับ
แม่ แม่ได้ยินป่ะ ได้ยิน
แม่ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินนิด
จะตอบไม่ได้ยิน แม่ตอบไม่ได้ยินนะ คุณขาเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ เวลา เริ่มพ่อ ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว ผ้าขน
ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว
ผ้าขน
กระทะกระทะโอ้ยกระทะ กระทะ
มา
ไม่ใช่อ่ะกระทะ
หมา
กระทะ
กระทะ
นาฬิกา
มันมึงชอบบอกแม่
นาฬิกานาฬิกา นาฬิกา นาฬิกา
กัญชา
นาฬิกา
กะละมัง กะละมัง กะละมัง
กะละมัง
นี่ทำแบบนี้กะละมัง
ตาเลี้ยวตาเลี้ยว ตาเลี้ยว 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 ตาเลี้ยว
ตาเหลว
บอกมันดัง
หมดเวลาพอดี
หมดเวลา พ่อเขาบอกว่าเราโกง
อืม
โกงไหม
ได้ยินอะไรที่ไหนกูโกงแหน
ก็พูดใจหูเนี่ย
โอ้โล่งหูเลยตอนนี้
เกมนี้แม่ชนะไป4 พ่อได้0เป็นยังไงเอายังไงต่อไปนี้พ่อแม่จะสั่งอะไรพ่อพ่อก็ต้องสั่ง
อืม
แม่ไปถูเรือนไปขัดหม้อ
สั่งใครเนี่ย
สั่ง
แม่บอกดิสั่งใคร
นี่ข้าเนี่ยจะสั่งแก
เอาดิเราชนะแล้ว
ชนะแล้วกลับไปถูบ้านเลย
แล้วบอกเลยว่าตอนนี้คนทั้งประเทศเนี่ยเขาดู YouTube
เขาดูกันนะเขาดูกันนะเนี่ย
อีจ๊ะ
ใครดู
เขาเข้า
Channel อยู่
โอ้โอ้
ข้างข้านะเนี่ยข้าทายถูกเนี่ย
อ๋อ
แล้วพ่อไปใบ้ยังไงให้เขารู้หมดเลย
เออ
ก็พ่อถามอยากให้เขารู้แล้วไม่อยากเอาชนะเมียไม่อยากเอาชนะเมีย
แล้วหนูบอกว่าผ้าเช็ดตัวพ่อไปบอกผ้าขน
ถ้าคน
เขาก็เลยตอบผ้าขนถูกเลย
อืม
ผิด
เพราะอะไรอะ
เพราะว่าไม่ตรงกติกา
ทำไม
เขาแล้วพ่อ
กติกา
ผ้ากติกาคือผ้าเช็ดตัวหนูบอกว่าผ้าเช็ดตัวเขาบอกผ้าขน
ก็เขาบอกเขาเสียงปากพูดปาก เงี้ย
เฮ้ยแล้วแม่รู้ได้ไงอะแม่รู้ได้ไง
อ๋อก็ดูปากอะปากก็ดูง่ายจะตาย
ก็ดูฟังดิ เอาหูเขา
ความโง่ปากอะพูดนานจัด
เด้อ เด้อ
น่ะ แล้วกะละมังอะกะละมังอะพ่อพูดยังไง
กระมัง
ก็ทำไปนี้
ทำอย่างนี้ก็
ก็รู้
รู้
แม่ไม่ทำ
ไป
เพราะอะไร
ไม่
มันบอก
เนี่ยอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ยอะ
มันก็ตะหลิว
มันโง่อยู่แล้วเราก็ต้องทำให้มันรู้
ไม่ใช่แต่เราใบ้เราพูดแค่เสียงอย่างเดียวไม่ต้องทำท่าก็ได้ไม่ต้องให้เขารู้เราจะได้ชนะ
อ๋อ จะเอาไม่อยากเอาชนะเมีย
อ๋อ ไม่อยากเอาชนะนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เพราะว่ามีคนเรียกร้องมาเยอะมากว่าอยากเห็นพ่อกับแม่พี่จ๊ะเล่นปิดหูทายคำวันนี้เล่นประมาณนี้เพราะว่าเล่นแค่2โจทย์ก็คือบ้านจะแตกแล้วนะคะตอนนี้บ้านจะแตกแล้วนะจ๊ะแม่เป็นไงวันนี้เราเป็นผู้ชนะเรามีอะไรอยากจะพูดไหม
ภูมิใจมากดีใจมากเดี๋ยวกลับไปจะให้ถูบ้านแล้วนะคะให้ถูบ้านให้ขุนหมาเข้าวันนี้
ดีใจมาก
เราสั่งได้ทุกอย่างเลยนะตอนนี้
สั่งได้ทุกอย่าง
พ่อแล้วเราเป็นผู้แพ้เรามีอะไรจะพูดไหม
ขอให้ ข้าพเจ้าสมความปรารถนาทุกอย่างที่ข้าพเจ้าทำลงไปเพราะเป็นเจตนาของข้าพเจ้าโดยแท้จริงสวัสดีนะครับ
เพราะอะไรอ่ะเราอยากแพ้เหรอ
เราไม่อยากแพ้หรอกเราอยากเป็นตัวของตัวเอง
อ๋อ โอเคนะคะคุณขานะคะวันนี้ประมาณนี้นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ YouTube อีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็ขอให้คลิปเรานะคะทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะในช่วงเวลานี้นะคะสุดท้ายแล้วบ๊ายบายนะคะปังๆ
บา
บ๊ายบาย
เฮงๆรวยๆบ๊ายบายค่ะ
ยรวยๆนะคะปีใหม่ปีนี้ค่ะ
ไฟมันกระพริบนะหนูเนาะ